ขอเนี้ยดึงลูกค้าเข้ามาก็วันนั้นก็จะได้ตามเป้าหมายเลยค่ะ
สมมติคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมขอไปร้อยครั้งเนี่ยผมได้เก้าสิบครั้งไม่เชื่อลองพิสูจน์ดูได้ครับ
ที่วัดอินทาราม นอกจากจะมีความศักดิ์สิทธิ์ของซุ้มประตูทางเข้าโบสถ์และพุทธานุภาพของหลวงพ่อธรรมจักรขจัดภัย ยังมีวัตถุมงคลที่เรียกว่าขอเงินเรียกทรัพย์ของมงคลที่ปัจจุบันนั้นหาได้ยากยิ่ง และมีอานุภาพสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภการค้าขายร่ำรวย
ขอสับช้างหรือเขาเรียกว่าคชกุศมีพุทธานุภาพมากในเรื่องของการค้าขายรวมถึงเรื่องของการบนหรือร้องขอในสิ่งที่ไม่ได้ผิดกฎหมายสำเร็จได้จริงๆตามที่เราขอไปครับสมมุติคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมขอไปร้อยครั้งเนี่ยผมได้เก้าสิบครั้ง
ได้ขอสับช้างนี้มาก็พระอาจารย์บอกว่าให้ขอเอาอยากได้อะไรก็ขอก็จะขอเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายค่ะว่าวันนี้เราอยากได้ยอดเท่าไหร่แล้วก็บูชายกขึ้น เหมือนมีพลังในการค้าขายขึ้นขอเนี้ยไปจิกสับดึงลูกค้าเข้ามาซื้อของที่ร้านค่ะก็วันนั้นก็จะได้ตามเป้าหมายเลยค่ะลูกค้าที่ทักเข้ามาที่คุยเนี่ยก็คือเก็บได้หมดเลย
ผมขอแนะนำเลยว่าขอสับช้างของพระอาจารย์ดีจริงเจ๋งจริงครับไม่เชื่อลองพิสูจน์ดูได้ครับ